สวัสดีครับพบกับรายการพระบ้านๆครับวันนี้ก็เหมือนเดิมครับไม่มีอะไรทำเอาพระมาสมเด็จมาส่องครับเนื้อดำหลังยันครับหลวงพ่อวงวัดทุ่งผักกูดครับผมนครปฐมเป็นพระก่อนปี สองพันห้าร้อย ครับ เก่าดีครับปีสองสี่เก้ากว่าหรือว่าแปดกว่านี่แหละครับผมก็ไม่ข้อมูลก็พี่พี่ๆก็ไปหาดูเอาเองนะครับนี่ครับด้านข้างเนื้อผงใบลานครับตรงนี้ชอบครับเก่าดีครับนี่รอยกระเทาะนี่ครับผมหลังยันไอ้ตรงนี้เป็นคราบทองครับนี่คราบแผ่นทองที่เขาแปะนี่ครับเก่าเก่าเก่าดีครับตรงนี้ชอบครับส่วนตัวหายากอยู่นะครับพบเจอได้น้อยหลวงพ่อวงวัดทุ่งผักกูดนี่เลยครับสวัสดีครับผม